สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้ได้เวลามาเกาะติดข่าวเศรษฐกิจและความเคลื่อนไหวในแวดวงตลาดหุ้นกันแล้วนะคะกับแพรวศินีนาสวัสดิ์พูนค่ะเริ่มกันที่ตลาดหุ้นกันก่อนเลยแล้วกันนะคะสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่บรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยและก็ตลาดหุ้นต่างประเทศค่อนข้างจะผันผวนอย่างฝั่งของสหรัฐเองนะคะก็มีทั้งเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลที่ยังไม่มีความชัดเจนมีการพูดคุยกันระหว่างสหรัฐกับจีนว่าด้วยเรื่องของความขัดแย้งหรือว่าสงครามทางการค้านะคะก็เลยส่งผลทำให้ตลอดทั้งสัปดาห์ในตลาดอาจจะมีแรงขายแรงซื้อสลับกับสับเปลี่ยนกันออกมาภาพรวมนะคะดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาบวกได้ประมาณ 1.8% ในขณะที่ S&P 500 กับ NASDAQ ในวันศุกร์ก็เริ่มเจอแรงเทขายทำกำไรลงมาบ้างส่วนบ้านเราเองนะคะรวมไปถึงตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียเปิดมาวันนี้วันทำการแรกของสัปดาห์ส่วนใหญ่ก็ยังไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ค่ะเอเชียหลายตลาดก็เคลื่อนไหวในกรอบค่อนข้างแคบบรรยากาศการลงทุนไม่ค่อยคึกคักส่วนหนึ่งก็นักลงทุนก็ยังรอความชัดเจนจากหลายๆตัวเลขนะคะทั้งเศรษฐกิจภายในบ้านเขาหรือแม้แต่ความชัดเจนของการกระตุ้นเศรษฐกิจของทางฝั่งของสหรัฐด้วยส่วนบ้านเราค่ะก็จะมีเรื่องหลักๆ2เรื่องนะคะนั่นก็คือการประกาศตัวเลข GDP ไตรมาส 2 ซึ่งล่าสุดสภาพัฒน์ก็ออกมาประกาศเรียบร้อยแล้วนะคะไตรมาส 2 เศรษฐกิจไทยค่ะขยายตัวติดลบ 12.2% ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดการไว้เพราะว่าตอนแรกตลาดก็มองว่า GDP ไทยในไตรมาส 2 น่าจะติดลบประมาณ 13% แล้วก็จะเป็นไตรมาสที่ตัวเลขออกมาแย่ที่สุดด้วยจากตัวเลข 12.2% ที่เป็นลบนะคะก็เลยส่งผลทำให้ตลอดทั้งปีมีโอกาสที่ GDP ไทยจะอยู่ที่ลบ 7.5% นะคะนั่นก็เป็นตัวเลขล่าสุดเลยที่สภาพัฒน์ได้มีการประกาศออกมาสักช่วงเวลาประมาณ 10 นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ มาดูกันต่อนะคะที่ภาพของทองคำกันบ้างค่ะตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาทองคำปรับตัวลงค่อนข้างแรงนะคะแล้วก็ผันผวนมากๆอย่างต่อเนื่องล่าสุดราคาก็ลงไปเคลื่อนไหวต่ำกว่า 2,000 เหรียญต่อ 1 ดอลลาร์สหรัฐซึ่งในมุมของประธานเจ้าที่บริหารจาก YLG Bullion and Futures ค่ะออกมาประเมินนะคะแล้วก็ให้มุมมองต่อการลงทุนในทองคำบอกว่าราคาทองคำในตลาดโลกแล้วก็ในประเทศนะคะสาเหตุที่ปรับตัวลงแรงเป็นเพราะว่าเกิดแรงขายในสินทรัพย์ปลอดภัยทั้งทองคำแล้วก็พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐแล้วก็เห็นแรงขายจากกองทุน SPDR ซึ่งเป็น ETF ทองคำรายใหญ่ที่สุดของโลกด้วยสาเหตุหลักๆเกิดจากราคาทองคำปรับขึ้นมาค่อนข้างมากแล้วก็ปัจจัยที่2นะคะก็เกิดจากการที่มีความคืบหน้าเรื่องของการพัฒนาวัคซีนโควิด -19 ด้วยแต่ความผันผวนนี้น่าจะเกิดขึ้นแค่ในระยะสั้นๆเท่านั้นเพราะว่าทาง YLG มองว่าระยะยาว 1-2 ปีทองคำยังมีแนวโน้มเป็นขาขึ้นเนื่องจากปัจจัยพื้นฐานที่สนับสนุนราคาทองคำยังไม่เปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจโลกยังน่าจะซบเซาต่อไปอีกสักระยะใหญ่ๆค่ะ และอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวภายในบ้านเรานะคะ ก็น่าจะเป็นข่าวดีค่ะสำหรับผู้ที่ ประกอบอาชีพอยู่ในอุตสาหกรรมการเกษตรนะคะ เพราะว่าล่าสุดทางธกส.ค่ะได้เปิดลงทะเบียนขอสินเชื่อเพื่อฟื้นฟูภาคเกษตรกรรม ทางธกส.นะคะเปิดตัวสินเชื่อฟื้นฟูภาคเกษตรหลังสถานการณ์โควิด -19 New Gen Hack บ้านเกิด วงเงินรวม 60,000 ล้านบาทนะคะก็เพื่อเป็นค่าลงทุนหรือว่าค่าใช้จ่ายหมุนเวียนในการทำเกษตร หรือประกอบธุรกิจการเกษตรสมัยใหม่ ที่อาศัยเอาเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมในลักษณะ Smart Farmer อัตราดอกเบี้ยนะคะกรณีค่าใช้จ่ายหมุนเวียนอยู่ที่ 0% ต่อปีในช่วง 3 เดือนแรก และสินเชื่อพอเพียงเพื่อเลี้ยงชีพ วงเงินรวมอีกกว่า 10,000 ล้านบาทนะคะ ซึ่งถ้าใครที่สนใจก็ลองติดต่อไปได้ที่ธกส.ทุกสาขาหรือ call center 025550555 ค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถติดตามสรุปข่าวเศรษฐกิจได้เป็นประจำนะคะทุกช่วงเที่ยงนะคะเดี๋ยวช่วงนี้กลับไปติดตามประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจอื่นเพิ่มเติมกันต่อค่ะ